สวัสดีครับทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกับพี่ซุปซุปเปอร์จิ๋วและภารกิจท้ากับทายนะครับวันนี้เราต้อนรับน้องๆและกองเชียร์จากโรงเรียนอนุบาลสุขสวัสดิ์ครับ ภารกิจที่1ภารกิจความสามัคคีไปพบกับกบและน้ำครับ สแน็คแจ็คกระโดดเชือกสามัคคีปีที่ 6 ของเรากำลังค้นหาแชมป์ของภาคเหนืออยู่นะครับไปดูกันว่าสถิติจะเป็นอย่างไรครับ
สแน็คแจ็ค Super Challenge กับการค้นหาแชมป์ภาคเหนือ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วโรงเรียนเจริญวิทยาจังหวัดอุตรดิตถ์ลงสนามเป็นทีมแรก และประเดิมสถิติไปได้ 101 คน สัปดาห์นี้เรามาดูน้องใหม่ 4 ทีมที่เข้าร่วมแข่งขันเป็นปีแรกว่าจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน
สวัสดีค่ะ พวกเราชาวโรงเรียนจรัสศิลป์พร้อมสู้เต็มที่และโรงเรียนอื่นล่ะคะ พร้อมหรือเปล่า
ตื่นเต้นมากก็จะได้กระโดดออกทีวีด้วย หนูว่ายากนิดนึงว่ามันต้องกระโดดพร้อมกันถึงจะทำได้ค่ะ
แม้ว่าแต่ละทีมจะเข้าแข่งขันเป็นปีแรก แต่ทุกทีมก็สามารถสร้างสถิติของตัวเองได้สำเร็จ ซึ่งทีมเดียวครับที่ยังทำสถิติไม่ได้ก็คือโรงเรียนสารสาสน์วิเทศล้านนา พวกเขาเรียกที่ 112 คน จะได้หรือไม่กับ 112 คน กับการกระโดดครั้งที่ 3 ครั้งสุดท้าย ถ้าทำสำเร็จครับจะแซงขึ้นนำทันที สำเร็จครับสารสาสน์วิเทศล้านนาแซงขึ้นนำเป็นอันดับที่ 1 สัปดาห์หน้าการแข่งขันเข้มข้นแน่นอน ห้ามพลาดครับ
Super Challenge ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเรากระโดดเชือกสามัคคีครับ รวมพลังกระโดดเชือกสามัคคีให้ได้10 ครั้งทำได้เข้ารอบครับเตรียมตัว เริ่มครับ ครึ่งทางครับ ดีมากครับอีกสองทางครับครั้งเดียวครับยอดเยี่ยมทำได้ครับ ได้ขึ้นมาบนยานอวกาศเพื่อปกป้องโลกครับ เข้ารอบไปแล้วหนึ่งทีมนะครับทีมต่อมาจะทำสำเร็จหรือไม่ทีมของใหม่และแชมป์ครับ ภารกิจนี้เราจะไปท้ายกชั้นกันที่โรงเรียนสายน้ำทิพย์ครับ
ได้เวลา
ในรอบคัดเลือกครับน้องๆป .3 ต้องปาลูกปิงปองให้ติดบนเป้าหมายใครทำได้ผ่านเข้ารอบครับ น้องๆปากันสุดแรงนะครับแต่ว่าไม่ตรงเป้าครับบางคนก็ปาไปไม่ถึงครับสุดท้ายมีผู้ผ่านเข้ารอบ3คนในรอบชิงน้องๆต้องใช้ปืนยิงลูกปิงปองเพื่อให้ติดอยู่ในเป้าสีแดงขอเพียงลูกเดียวเท่านั้นครับคนแรกน้องมีมี่เล็ก โอ้โหไปไกลเลย คนที่สองน้องข้าวฟ่าง โอ้โหแรงน้อยไปหน่อย และคนสุดท้ายน้องกัน จะได้หรือไม่ โอ้โหสำเร็จครับน้องกันทำได้ ยิงแม่นขนาดนี้ก็รับน้ำผลไม้ตราทิปโก้ซุปเปอร์คิสไปเติมพลังกันเลยครับ
ซุปเปอร์คิดท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกมยิงปองแม่น แชมป์และใหม่ใครคนใดคนหนึ่งยิงลูกปิงปองโดนเป้าสีแดงเข้ารอบครับ พร้อม ไปครับ โอ้ มาตอนยิงสะดุดครับโอกาสสุดท้ายฝากไว้ที่ใหม่ครับ ไปครับ โอ้โห สูงไปนิดครับไม่ได้จ้า ไปกองเชียร์ครับผมให้เพื่อนหน่อยครับ ได้เวลาพบกับซุปเปอร์เกมครับแล้วก็พบกับน้ำและพลอย ซุปเปอร์เกมกับเกมสานฝันเด็กไทยครับฝันหนึ่งที่เด็กไทยอยากให้เป็นจริงก็คืออยากเห็นบอลไทยไปบอลโลกครับ
เซ็งแพ้ซ้ำแพ้ซากแพ้อยู่นั่นแหละ มานี่มานี่มานี่เลยมานี่เลยการที่จะเหวี่ยงลูกบอลเนี่ยต้องใช้กำลังแขนเพราะฉะนั้นวิดพื้นคนละ2 ทีไหวไหมอ่ะลงมาอีก1 2ลงขึ้นมา โอ้โหเต็มหน้าเลย โอเคเปล่า แข็งแรงยัง ดีมากแข็งแรงแล้วห้ามแพ้เข้าใจ สู้ ฮ่าแข็งแรงแล้วยังไงก็ชนะครับผมวันนี้ <laughs> ในเกมแรกเลยกับเกมของซูโม่มินิคุกกี้ครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกทีมชาติแก๊งขี้เกียจโรงเรียนจินดาบำรุง และตอนนี้ครับทีมชาติไทยครองบอลเตรียมตัวยิงครับ จะทำได้ไหม โอ้โห ล่วงไปแล้ว ต่อไปเป็นฝ่ายของแก๊งขี้เกียจครับ ยิงได้ครับ ปั๊บ ปั๊บโอ้โห สุดยอด ทำไมอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ เราเพิ่งจะสุดยอดเองอ่ะ ต่อไปเป็นฝ่ายของไทยแลนด์ครับ ยิงเลย เฮ้ยปั๊บโอ้โห ทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้เป็นฝ่ายของแก๊งขี้เกียจแล้วขี้เกียจยิงเลย อะไรอ่ะโดนแรงมากไม่ล้มอ่ะเป็นโอกาสของไทยแลนด์ครับทำได้ชนะไปเลยยิงได้ครับ
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พวกเราต้องทายว่าทีมชาติไทยจะเอาชนะทีมชาติแก๊งขี้เกียจได้หรือไม่ ภาพที่เราเห็นคืออะไรครับใครโยนบอลลูก
ทีมชาติไทยค่ะ
ทีมชาติไทยโดนบอลแล้วเป็นไงโดนไหมโดนไหม
โดน
โดนค่ะ
แต่เกมนี้เด็กไทยจะชนะหรือแก๊งขี้เกียจชนะ
เต็ม เด็กไทยชนะ
ชนะเพราะอะไรครับน้ำ
เพราะว่าน้ำหนักเขาอาจจะเยอะแล้วเขาเอ็นไปข้างหลังมันอาจจะตกก็ได้ค่ะ
เด็กไทยทำได้จริงหรือไม่ไปชมภาพเหตุการณ์ในโรงเรียนครับ
ไทยแลนด์ยิงได้ครับ เพราะว่าเขาแข็งแรงอะนะ แต่ว่าพงกวิทปืนไม่พอ เพราะฉะนั้นในด่านของซูโม่มินิคุกกี้ครับไทยแลนด์เป็นแชมป์โลกไปเลย
ถูกต้องเข้ารอบครับ เก่งมากครับได้ขึ้นยานอวกาศไปปกป้องโลก ซุปเปอร์เกมเกมต่อมานะครับขอเชิญพบกับพีและกราฟครับ สวัสดีครับเกมนี้เขาบอกว่าเด็กไทยอยากเห็นคนไทยร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันครับ
ด่านสองแล้วจ้าด่านของโตโร่ครับด่านนี้อยากเห็นคนไทยรักกันสามัคคีกันกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกัน <laughs> คู่แรกกันดีกว่าครับน้องน้ำตาลกับน้องปอเขาจะมารวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันได้หรือเปล่า ไปได้ครับคู่แรกเชิญ ว้าบปั๊บเฮ้ยโอ้โหชนกันเอาไปเบียดเพื่อนทำไมล่ะนี่ก็ตกดิ เอาละครับคนแรกยืนถึง ช่วยเพื่อนเต็มที่ จะได้หรือเปล่า อาจับปั๊บปั๊บ ล่วงดิล่วง โอ้ยอย่างนี้ก็ทำสำเร็จนะดิ คู่แรกเขาอาจจะฟุกไงเรามาดูคู่ที่สองกันดีกว่านะจ๊ะน้องนุ่นกับน้องมุกจะฟุกเหมือนคู่แรกหรือเปล่าเตรียมตัว ล่วงมาเลยมาเลยอาจับ อาจับ ฮ่าฮ่าเจ๊จ๋าเพื่อนลงไปแล้วค่ะเรามาดูคู่สุดท้ายครับคู่ที่สามน้องบะหมี่กับน้องไมค์รวมใจกันให้ได้นะจ๊ะพร้อมแล้ว ไหลมาเลยจ้ะ ฮึบมาแล้วฟับเฮ้ยมาแล้วฟับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ล่วงเลยปล่อยเลยเนี่ยล่วงแล้วล่วงแล้ว โอ้ยใจหายแวบเลยหรือว่าทำได้และในด่านของโตโร่ครับรวมใจเป็นหนึ่งเดียวได้แค่หนึ่งคู่ครับ
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกมหัวใจวิบากครับ กาบและพีนะครับช่วยกันลำเลียงหัวใจมาถึงเส้นชัยตรงนี้ถ้าทำได้เข้ารอบครับ พร้อม เริ่มครับ ใจเย็นๆนะครับค่อยๆมาครับ ดีมาก ระวังอย่าสูงไปนะครับอย่าสูงไปดีครับ ระวัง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  โอ้ยหวาดเสียวครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆประคองไว้ครับดีครับดีครับ ดีมากดีมากดีครับโอ้ มา ไปโดนบนล่างเข้านะครับสู้เต็มที่แล้วครับไม่ได้จ้า ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรครับยังเหลือโอกาสอีกหนึ่งเกม เกมสุดท้ายครับพบกับแพรวและวุ่น เกมนี้สานฝันเด็กไทยครับอยากเห็นยานอวกาศไทยออกไปนอกโลก
ด่านสุดท้ายครับด่านของทิวลี่ทวินครับด่านนี้มันธรรมดาไปสำหรับการไปเหยียบดวงจันทร์หัวหน้าแก๊งให้จัดให้กับเด็กไทยไปเหยียบดาวอังคารคนแรกน้องบีมครับนักบินอวกาศของเราโอ้โหพระเอกไม้เลื้อยพระเอกไม้เลื้อยพร้อมแล้วเตรียมตัว ไปได้ครับ โอ้โห โอ้โหโดนอุกกาบาตชนล่วงเลย
ไม่ทันมองครับเลยโดนอุกกาบาตชนหน้า แล้วมึนเลย
นักบินอวกาศคนที่สองครับน้องเอมอนอะไรครับ เอาโหอยากเห็นคนไทยบินได้ครับ ไปเอมอนเดี๋ยวไปดูเขาจะบินตกน้ำหรือบินไปดาวอังคาร <laughs> พร้อมแล้วไปได้ครับ <laughs> นักบินอวกาศคนสุดท้ายครับเขามีฉายาว่าหมี สิงปืนไว โอ้โหโอ้โหโอ้โห พร้อมแล้วไปได้ครับ
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พวกเราต้องทายว่าน้องหมีของเราจะสามารถไปดาวอังคารได้หรือไม่ได้หรือไม่ได้ภาพที่เราเห็นคือเขาเกาะดาวอังคารได้ยังครับ เกาะไหม เกาะแล้วแถวคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
คิดว่าเขาน่าจะตก
น่าจะตกดูเขาแข็งแรงไหม อ๋อรู้สึกเขาไม่แข็งแรงมือเขาจะเหนียวก็ได้นะ คำตอบคือ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ คุณหมีครับเพื่อนบอกว่าคุณน่าจะเกาะดาวอังคารไม่อยู่จริงหรือเปล่าครับ
ไปได้ครับ โอ้ยโอ้โห น่าเสียดายครับหมีกินน้ำอีกแล้ว <laughs> และในด่านของซิลลี่ทวินครับไม่มีคนไหนไปเหยียบดาวอังคารได้เลยสักคนเดียวครับเย้
ถูกต้องเข้ารอบครับเก่งมากครับ ได้ยานอวกาศไปปกป้องโลก และวันนี้นะครับอนุบาลสุขสวัสดิ์ได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย3ทีม รวมพลังปกป้องโลกนะครับถ้าทำได้สำเร็จที่ซุปมีอุปกรณ์กีฬาและคอมพิวเตอร์มอบให้กับโรงเรียนของเรารวมมูลค่า 30,000 บาทครับ อ้าวเตรียมตัว ปกป้องโลกครับ ยิงเราเกินไปลูกอุกกาบาตเดินทางแล้วนะครับ ยิงมาเลย ยิงมาเลยครับ เกินไปลูกอันนี้นะครับปล่อยเลยลูกปล่อยเลยเล็งครับเล็ง มาเครื่องแบบนี้ไม่มีแรงครับอุกกาบาตมาทางนี้แล้วลูกใกล้โลกมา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 กใกล้โลก โอ้โห จังหวะการปล่อยมีปัญหาครับสู้เต็มที่ยังครับสู้เต็มที่แล้วก็ไม่มีอะไรต้องเสียใจนะลูกนะตอนนี้อย่างเดียวที่น่าเป็นห่วงคือเพื่อนที่เราคบหากันมาเนี่ย จะหัวงอกนิดหน่อย มาเป็นสมาชิกแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วกันดีกว่านะครับค้นหาคำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจเท่านี้ก็ได้เป็นสมาชิกของเราแล้วนะครับเยี่ยมชมทักทายแฟนเพจของพี่ซุปนะครับชื่อว่าพี่ซุปซูเปอร์จิ๋วครับแล้วก็ฝากแฟนเพจน้องใหม่ด้วยช่วยไลค์กันหน่อยนะจ๊ะแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วแมกกาซีนครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับพบกับรายการซูเปอร์จิ๋วได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ